A few moments later.
เคอรี่มา
เคอรี่กูมาค่ะ
อ๋อค่ะมาถึงยังคะ
ครับอยู่ล่างสองแล้วครับ273 บาทครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวลงไปนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราช่อง FadFad Channel
ชื่อหมิวนะคะ
ค่ะเขาชื่อเหมียวนะ
ใช่ค่ะ เราอายุ 18จะ19 ปีนะคะ มาจากจังหวัดบึงกาฬค่ะ มาเรียนที่พะเยาค่ะ เรียนคณะเกษตรศาสตร์ สาขาสัตวศาสตร์ค่ะ
สาขาสัตวศาสตร์นะคะ
ค่ะ แล้วก็เป็นแฝดกันนะคะ เราอ่ะเกิดที่หลังหมิว น่าจะเป็นพี่นะคะ หมิวเกิดก่อนนาทีนึง ค่ะ ใช่ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาว่าคนที่ออกทีหลังอ่ะ
พี่
เขาให้แบบเสียสละให้คนน้องออกก่อนค่ะ สมัยก่อนเขาว่าอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
ถามว่ามาที่นี่ได้ยังไงนะคะ ก็คือเหมารถตู้มาค่ะ ก็มาทั้งครอบครัวเลยนะคะ ก็มีพ่อมีพี่สาวอีก2 คนค่ะ
พี่สาว ใช่
ก่อนจะมาถึงนี่ก็แบบใช้เวลาประมาณ 12 ชั่วโมงเลยค่ะ แบบ
อืม
นั่งจนแบบเหนื่อยมากเลยค่ะ แบบโอ้
ใช่
สุดๆชายหมดเลยค่ะตาอืดดัก ค่ะเรานะคะก็จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ การใช้ชีวิตมหาลัยนะคะ แล้วก็ไปเที่ยวบ้าง คลิปกินบ้าง คลิปแกล้งกันบ้างนะคะ ก็ทุกคนนะอยากดูคลิปอะไรนะคะ ก็สามารถ เม้นต์มาบอกกันได้นะคะ แล้วก็จะทำให้นะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ ฝากกดไลค์ปักตะไคร้
ไม่ใช่ Subscribe
ใช่ค่ะ
ให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับช่องแฟตแฟตวันนี้นะคะ ก็ ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย
A few moments later.
เคอรี่กูมาค่ะ
What? What the fuck?
อ๋อค่ะมาถึงยังคะ
ครับอยู่ล่างสองแล้วครับ273 บาทครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวลงไปนะคะ
ครับ
273มาถูกพื้นค่ะ มาแล้วเหรอ